รอยไทยไอเดีย
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมหมอก้อง สรวิชญ์ครับกับรอยไทยไอเดียเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมพอจะทราบไหมครับว่าอาหารอะไรครับที่คนทั่วโลกโหวตว่าอร่อยที่สุด ถูกต้องครับมัสมั่นอาหารไทยของเรานี่เองครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำเมนูที่เป็นมัสมั่นนะครับแต่ว่าหน้าตาอาหารของผมก็จะต้องแปลกแหวกแนวไปแน่ๆจะเป็นยังไงเราไปลงมือทำกันเลยครับ เมนูที่ผมจะทำในวันนี้คือข้าวอบมัสมั่นไก่ครับโดยมีตัวช่วยคือรอยไทยแกงมัสมั่นครับคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันเลยนะครับด้วยการเปิดไฟครับ ใช้ไฟกลางก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้หม้ออบของเราร้อนได้ที่สักนิดหนึ่งครับ เวลาที่เราจะเอาข้าวมาทำเป็นเมนูผัดหรือเมนูอบวิธีการเลือกก็คล้ายๆกับที่เคยพูดไว้นะครับว่าเราควรจะใช้ข้าวที่อาจจะแข็งนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดเป็นเป็นที่บ้านผมก็จะเอาข้าวแช่ตู้เย็นไว้เลยครับแล้วพออีกวันหนึ่งมาจะเอามาผัดหรือเอามาอบเนี่ยมันก็จะได้ข้าวที่แห้งแล้วก็อร่อยกว่า พอหม้อร้อนแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เอาตัวของเนื้อไก่เนี่ยนะครับลงไปจี่กับตัวหม้อให้ให้ให้เหลืองออกมานิดนึงนะครับแล้วค่อยใส่ส่วนผสมอื่นต่อ เวลาที่เราทำให้เนื้อไก่เนี่ยมันเหลืองขึ้นมาเวลานึกภาพตามนะคุณผู้ชมว่าเวลาเป็นข้าวอบแล้วมันจะสวยครับ พอไก่ของเราสุกแล้วก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ตัวของหอมหัวใหญ่ที่วันนี้เป็นหอมซอยนะครับใส่ลงไปเลยครับ เวลาเราผัดหอมหัวใหญ่ให้ดูว่าสุกนะครับก็ดูว่ามันจะใสขึ้นนะครับ ก็ผัดไปเลยครับ เราก็ตามด้วยผู้ช่วยของเราครับรอยไทยแกงมัสมั่นระวังอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวข้าวอบเราจะแฉะ ผัดต่อนะครับแล้วก็ใส่มันฝรั่ง ถั่วรวมครับต้มสุก ผัดต่ออีกหน่อยนะครับ อ่าได้ที่แล้วครับคุณผู้ชมก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดต่อครับให้เข้ากัน พอผัดจนเข้ากันหมดแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาแล้วก็อบเลยครับ ไม่นานครับสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็พอที่เราอบก็เพื่อที่จะให้ตัวของน้ำแกงเนี่ยซึมเข้าไปในข้าวครับแล้วก็ให้มีความแห้งมากขึ้น อ่าสุกแล้วครับคุณผู้ชมปิดไฟได้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปจัดจานกัน แทนแทนแทนนี่สวยงามครับตกแต่งเล็กน้อยนะครับด้วยใบโหระพา ขออนุญาตโรยพริกไทยดำครับผมเป็นคนชอบพริกไทยดำ คุณผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยน่ารับประทานไหมครับข้าวอบมัสมั่นไก่ของผม เสน่ห์ของแกงมัสมั่นก็คือกลิ่นที่หอมเย้ายวนให้รับประทานนะครับคุณผู้ชมแต่คราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องแยกมาแล้วนะครับว่าเป็นข้าวจานหนึ่งแล้วก็แกงอีกถ้วยหนึ่งเอามารวมกันเลยครับเป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆแบบนี้และมีข้อดีด้วยครับว่าน้ำแกงเนี่ยซึมเข้าไปในเม็ดข้าวเลยเมื่อกี้ผมชิมแล้วอร่อยมากๆลองทำตามผมดูนะครับ ส่วนเมนูถัดไปที่จะมาแนะนำกันจะเป็นอะไรต้องติดตามต่อนะครับในรอยไทยไอเดียวันนี้สวัสดีครับ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.